การเลี้ยงควายปลักในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย เป็นวิถีที่สืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ยาวนานกว่า 200 ปี มีอัตลักษณ์ที่โดดเด่นในการอยู่ร่วมกันระหว่างคน ควาย ในทุกเช้า ชาวบ้านที่เลี้ยงควายต้องเดินทางออกจากบ้านด้วยเรือ ซึ่งเป็นยานพาหนะเพียงอย่างเดียวที่สามารถเดินทางมายังคอกควายของตัวเองได้ ในป่าพรุเลี้ยงควาย มีการสร้างคอกและขนำอยู่ริมคลองเป็นระยะระยะ ทั้งอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม และปลูกห่างออกไป โดยจะยกคันดินขึ้นสูงจากผิวน้ำประมาณ 2 เมตร เพื่อให้ฝูงควายไม่ต้องแช่น้ำนานเกินไป ซึ่งอาจเป็นเหตุให้ควายเป็นโรคปอดบวมและล้มตายได้
เนี่ยก็มาตึงกอกไหว้เราตี7 ครึ่งครับตี7ตี8แล้วก็มาตึงตกแต่งกวาดกวาดตู้ตู้ตามโกกให้ดูแลตามปกติทุกๆวันก็เนี่ยพอได้เวลาก็ปล่อยควายออกจากโคกไปหากินตามธรรมชาติ
วิธีการเลี้ยงควายปลักในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เป็นระบบการเลี้ยงแบบปล่อยให้ควายหากินอย่างอิสระ พันธุ์ควายในทะเลน้อย ได้พัฒนาลักษณะและพฤติกรรมที่โดดเด่นกว่าควายปลักในพื้นที่อื่น เช่น ความสามารถในการว่ายน้ำและดำน้ำ เพราะเมื่อถึงฤดูน้ำหลาก น้ำในทะเลน้อยมีปริมาณสูง ควายเหล่านี้จะดำลงไปกินหญ้าใต้น้ำ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของควายทะเลน้อย วิธีการเลี้ยงควายในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย ทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงควายประหยัดต้นทุนในการเลี้ยงเป็นอย่างมาก และมีเวลาว่างที่จะประกอบอาชีพเสริมอื่นๆ อาทิ การปลูกข้าว และการทำประมงโดยใช้ยอยักษ์เป็นเครื่องมือ
เนี่ยพอปล่อยควายออกจากโคกเสร็จก็เป็นเวลาว่างครับก็มาเลเตยผมจุ่มเตยตั้งไว้ก็เพื่อได้ปลาไปได้ทำ กับข้าวให้ลูกเมียได้กิน
การเลี้ยงควายในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยในอดีต จะเป็นการเลี้ยงเพื่อทำการเกษตร แต่ในปัจจุบันนิยมเลี้ยงควายเพื่อขาย โดยควายอายุ 1-4 ปี จะขายได้ประมาณ 15,000 บาทถึง 30,000 บาท ซึ่งวิธีการเคลื่อนย้ายควายที่จะขายออกไปจากคอกควายกลางน้ำแห่งนี้ ก็เป็นเรื่องที่ยาก และเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนที่อื่น
เขาเชือกไปโผล่ก็ตีเขาวะตีเขาแล้วก็พลิกควายให้นอนลงไปแล้วก็มัดตีนโคหน้าโคหลังตั้งโคแล้วก็ราดน้ำเตะเป็นดินเหนียวนี่เพื่อจะให้ลื่นแล้วก็ลากลงมาถึงเตเรือนี่จะมีน้ำอยู่ปิมเรือ ลากควาย มาใส่เรือแล้วก็มัดเสร็จก็วิดน้ำจากเรือออกแล้วเรือจะลอยขึ้นตามธรรมชาติหรือบางคนจะใช้มอเตอร์จากน้ำขึ้นมาแล้วก็เรือมันจะลอยตรงจานแล้วก็ พาออกไป
มาบุญเลิศมามามาลบกอกลบกอกนี่กอกนี่กอกมาตังนู้ มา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 
นอกจากความผูกพันระหว่างคนกับควายและควายกับคนแล้ว สิ่งที่เชื่อมโยงสำคัญต่อกัน ก็คือปฏิสัมพันธ์ระหว่างควายกับสภาพแวดล้อม ในฐานะวิศวกรในระบบพื้นที่ชุ่มน้ำ ทำหน้าที่สำคัญในการสร้างทางน้ำ สร้างแหล่งที่อยู่อาศัย ควบคุมวัชพืชน้ำ และช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์ เพื่อเร่งการฟื้นตัวของป่าพรุ ซึ่งเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์หลายชนิด และยังเป็นแนวป้องกันไฟไหม้ป่าพรุอีกด้วย
เนี่ยครับพอวันเย็นควายกองป้มควายตังเลน้อยก็จะเดินลบกองมาเองโดยมีเจ้ากุ้งนำทีมมาตัวหนึ่งแล้วก็ลูกกุ้งมันจะตามมาหมด
การเลี้ยงควายปลักและระบบนิเวศในพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย เป็นสิ่งที่สะท้อนสมดุลระหว่างวิถีชีวิตคนกับระบบนิเวศ และการปรับตัวเพื่อให้สามารถทำกินในพื้นที่อนุรักษ์ได้อย่างเหมาะสม และนำไปสู่การยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกร กระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่น ช่วยยกระดับการท่องเที่ยวของจังหวัด ให้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ระบบเกษตรที่สำคัญของโลก